หากคุณผู้ชมกำลังมองหาผลไม้คุณภาพดีๆ รสชาติเยี่ยมคัดพิเศษไว้รับประทาน หรือเพื่อส่งเป็นของขวัญหรือของฝาก วันนี้เรื่องดีที่หมอชิตมีแหล่งซื้อตามฤดูกาลมาแนะนำค่ะ ไปรษณีย์ไทยทำหน้าที่เป็นสื่อกลางระหว่างเกษตรกร เป็นช่องทางในการช่วยขน ช่วยขายผลผลิตทางการเกษตร ยังมีมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร ให้สามารถส่งผลผลิตผ่านบริการของไปรษณีย์ไทยได้ในราคาพิเศษ ผู้ที่สนใจผลไม้ตามฤดูกาลเกรดพรีเมียมคัดพิเศษรสชาติเยี่ยม ส่งตรงจากสวนทั่วประเทศได้ในที่เดียว สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ thailandpostmart.com หรือที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศ นอกจากตอบโจทย์ในยุคปัจจุบันแล้ว ยังเป็นการช่วยกระจายรายได้สู่ท้องถิ่น และผู้ประกอบการรายย่อยอีกด้วยค่ะ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องดีๆ ในเรื่องดีที่หมอชิตค่ะ